ทุ่งเศรษฐีเมื่อกี้เนี่ยมีคนเคยขอซื้อ
อืม
สี่ล้านห้าเราไม่ได้ขาย
นี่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 
เนี่ย
แต่แต่องค์สวยมากเลยนะคะ
ครับมัน มีเยอะนะมีมีมีหลายรูปแบบแต่องค์เนี้ยเป็นพระที่มีตา
องค์
มีตาขึ้นไหลๆเลยโดยมากคือได้เท่านี้ถือว่าดีแล้วเนื้อดินน่ะ
อืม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  อืมอืม
ไม่ค่อยเจอที่ว่าพระเรียบร้อยโดยมากเจอก็หัก พระเม็ดขนุนเนี่ย
นี่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มาก
เม็ดขนุนเนี่ยโดยมากจะหักเยอะเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยใส่กระเป๋าแล้วบางทีก็พับใส่แขน
อ
นี่สมัยืก่อนไม่มีไม่มีเลี่ยมห่อผ้าอย่างนี้
ม อืม
ออกไปไปงานไปอะไรอย่างนี้แล้วบางทีก็เหน็บหมวก
อืม
ก็หักใช้มากบางทีก็อมก็เป็นมีรอยคราบมาคือคนโบราณเนี่ยคือทุ่งเศรษฐีเนี่ยเป็นพระที่
ไปเยอะ
ในตำนานนะผมว่านะ แล้วก็นางพญาเนี่ยนางพญาจริงๆแล้วก็
อืม
เนี่ยนางพญาเนี่ยเข่าตรงเนี่ยองค์นี้องค์นี้แชมป์เนี่ย วันนี้มีคนถามแล้วเนี่ยองค์นี้ปีกกว้างมากสมัยก่อนซื้อไม่แพงเดี๋ยวนี้องค์อย่างนี้สี่ห้าล้านนะ
โอ้
คือ พระแบบนี้เป็นพระในตำนานทำไมถึงเรียกนางพญารู้ไหมเพราะว่า เวลา รอห้าเสด็จจะไปนมัสการพระพุทธชินราช
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำการเกตถนนเพื่อปรับพื้นที่
อืม
แล้วไปโดนเจดีย์ เจดีย์นี้ แตกมาไปเจอพระเจดีย์องค์นี้ใครเป็นสร้างไว้รู้ไหมพระมเหสีวิสุทธิกษัตรีเป็นผู้สร้างไว้ ก็เลย พระมเหสีสร้างไว้ ก็เจอพระก็เลยเออนี่มัน วัดนางพญาพระนางพญาคือจริงๆแล้ว
อืมก็เลยเป็นชื่อพระนางพญา
นี่ก็คือพระพุทธชินราชเนี่ยเนี่ยตัวแทนเนี่ยเนี่ยแทนพระพุทธชินราชก็มีสวมชฎาอ่อนช้อยเหมือนผู้หญิงเนี่ย
อืม อ
ก็เลยเรียกืนาง
มนางพญา
นางพญาคือพระไม่มีใครตั้งชื่อไว้พระกุเนี่ยขึ้นที่ไหนเรียกที่นั่น
เรียกชื่อแกอืม
กุบ้านกลางขึ้นที่บ้านกลางก็เรียกพระกุบ้านกลางขุนแผนกุบ้านกลาง
อื
เข้าใครเขาตั้งชื่อแต่จริงๆแล้วเป็นพระ
ม
คือพระนเรศวรสร้างเนี่ยให้ไปออกรบนะ เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมมีคุณแพทย์ผมมีหลายพิมพ์เลยอธิบายว่า
เออ
สร้างเนี่ยคุณพระนเรศวรสร้างแล้วไปให้ทหารไปออกรบ แล้วก็สร้างเพื่ออะไรก็สร้างพุทธชินราชอีก
อืม
แล้วพระมเหสีวิสุทธิกษัตรีเป็นใครเป็นแม่ใช่ไหม เป็นแม่พระนเรศวรปะ
ใช่ไหมอ่ะน่าจะใช่หนูก็ไม่รู้
อ่า เนี่ย คือถ้าประวัติมันจะต้องเล่าว่า
เออ
แล้วท่านเนี่ยเห็นว่า พ่อแม่ทำบุญที่วัดใหญ่เนี่ย
อ๋อทำไม
เราจะออกรบเนี่ยก็จะเอาอะไรที่ให้ไปยึดเหนี่ยวจิตใจกับเหล่าทหารก็สร้างขุนแผนขึ้นมาก็คือพระพุทธชินราชนั่นแหละ
ให้ยึดเหนี่ยว
มีใบละกาช่อฟ้าใบละกาพิมพ์สะดุ้งมาร
อืม
อ่าท่านเป็นคนสร้างออกไปรบมาก่อนที่จะ โดยพระมหา ท่านท่านพระนเรศวรมหาราชเนี่ยเป็นฝ่ายฆราวาสฝ่ายสงฆ์ก็พระสมเด็จพระพลรัตน์เป็นเป็นฝ่ายสงฆ์
อืม อืม
สร้างแล้วก็ เป็นอาจารย์ท่านด้วยนะให้เราทหารเนี่ยออกไปรบ
อ
แล้วชืนะศึกมา
ม
ก็ไปสร้าง
ไปสร้าง
เจดีย์ ที่วัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยไปสร้างเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลเมื่อก่อนเนี่ยเป็นวัดป่าแก้วชื่อวัดป่าแก้ว
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
แล้วก็สร้างเจดีย์เขาตั้งชื่อไว้ว่าเจดีย์ชัยมงคล อ่าเป็นสถูปเจดีย์บรรจุขุนแผนเคลือบไว้ แล้วเสร็จแล้วทุกวันเนี่ย ชื่อเจดีย์กลายเป็นชื่อวัดแล้วเป็นวัดใหญ่ชัยมงคล
ใช่มงคลใช่
นะชื่อเจดีย์ที่พระนเรศวรตั้งไว้
อื
นี่คือประวัติความเป็นมานี่คร่าวๆนะ
ม คร่าวๆใช
ถ้าเล่าก็จะสนุก อ่า
่ มีที่มา
ว่าความเป็นมา นะฮะ
มีในนี้มีองค์ไหนที่หายากแบบยากมากไหมกว่าจะได้มา
ก็จะมี มีเม็ดขน
ไม่ก็นูน
นนะมีนางพญามีซุ้มกอนี่แหละ
ซุ้มกอซุ้มกอ
อืมเนี่ยนี่ก็เม็ดมะลื่นนี่เม็ดมะลื่นนี่ภูจีบนี่กีบจำปานี่เขาจะมีภูจีบกีบจำปาเม็ดมะเข็ดเม็ดมะลื่นยืนต่อ
ซุ้มกอนี่ได้มาจากอืม โอ้
<laughs> คือกำแพงเพชร
กีบจำปานี่มาจากทรงที่คล้ายๆกีบจำปาเออ
อ่าคล้ายๆเนี่ยคล้ายๆดอกจำปา
อืม
มีภูจีบภูจีบแพงกว่านี้อีกนะดอกไอ้เนี่ยกีบจำปาองค์ก็หลักแสนแต่ภูจีบหลักล้านแล้วก็มาเม็ดมะลื่นเม็ดมะลื่นก็คือเป็นนางคล้ายๆเม็ดมะลื่น
อ๋อ เป็นมันลื่น อ
อ่าใช่ไหมืเป็นเป็นนางกีบบัวนี่แหละแต่ว่าทรงนี้จะเป็นเอกลักษณ์ที่เขาจะเรียกเม็ดมะลื่นนี่หายากนะ
ม เออแต่ทรงทรงนี้หนูไม่เคยเห็น
รู้สึกว่าผมมีสององค์นะเม็ดมะลื่นกูไปไหนอีกองค์วะเนี่ย
อืม <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออเออไปทำตลับอยู่อืม
อ๋อ
เนี่ยคือพระที่ผมเก็บเนี่ยก็จะค่อนข้าง
เหมือนจะมีเยอะแต่รู้สึกว่าจะจำได้หมดนะคะ
คือจำได้หมดเนี่ย
อืม
นี่ก็เป็นปิดตาแห่งเมืองแปดริ้วเนี่ยอย่างยอดธงอะไรพวกนี้ก็เก็บไปเรื่อยเฉย
เห็นปะ
เป็นเรานะ
นี่นี่นี่หลวง
อืม
ถาดหนึ่งก็จำไม่ได้แล้ว
พ่อเงิน
นั่นน่ะสิ
หลวงพ่อเงินเนี่ยพิมพ์ขี้ตาสามชายองค์นี้ก็ถือว่าสวยองค์หนึ่ง
อืม พิมพ์ขี้ตาสามชาย
อ่า
อันนี้ก็แพง
คือ
พิมพ์มีพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตามีจอบเล็กจอบใหญ่นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระแพงองค์หนึ่งตรงนี้ต้องมีห้าล้านนะ
อืม
เดี๋ยวจะหาว่ามีพระเกจิอย่างเดียวนี่เอ้ยพระกุนี่พระเกจิหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่
วันนี้
อันนี้แชมป์โลก
อันนี้สวยจัด
ทำโลกเลยเหรอคะ
ไก่หางพวงนะฮะ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะอันนี้ไม่
นี่หายาก
อยากมีไก่อยู่
เคยเห็นนี่ไม่เคยเห็น
เนี่ยเขาเรียกว่า ไก่ เขามีวลีอยู่ไก่ ไก่หรือถือว่าไก่หาอะไรอะ ทำนาหรือหากินไม่รู้คือวลีของปางแต่ละปางของหลวงพ่อปานเนี่ยมีความหมายหมดเลย
อืม
เนี่ยถ้าจะพูดถึงเรื่อง
เอาไว้ข้างหน้าเลย
ปางเนี่ยนะอีกเยอะคือพระเครื่องเนี่ย
ถ้า ถ้าเปิดหลวงพ่อปานอีกถาดหนึ่งนี่โห
เออ
พระเครื่องเนี่ยจะมีอีกเยอะลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน
เออ
<laughs> ต้องคุยกันไปอ่ะ
อันนั้นคือแชมป์โลกเลยเหรอคะ
ครับแชมป์เลย
โอ้สวยมากอ่ะ
ก็ไม่ที่เจออยู่นี่ก็เห็นเขาขายกันอยู่ก็ก็ก็สวยระดับหนึ่งอะแต่เขายังไม่เห็นของสวยอะที่อยู่ที่เราเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยบอยท่าพระจันทร์เนี่ยมึงจะต้องงงอ่ะ
เออ เออ เออพี่บอย
เนี่ย เนี่ย เนี่ยของสวยอ่ะมันอยู่กับผม
เออ
เนี่ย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 แดงแป๊ดเลย อ่าอันนี้วัดตโนดหลวงอันนี้หลวงหลวงพ่อ พ่อเงินไอ้ไม่ใช่ไอ้นี่หลวงพ่อแดง
เออ
หลวงพ่อแดงว่าข่าวบันไดอิฐดำปิดองค์นี้ซื้อคู่กันนี่นะนี่ซื้อดิ
เออ อ๋อ
ซื้อนี่ซื้อซื้อสี่องค์ซื้อนี่
อืม
ซื้อหลวงพ่อพิงค์องค์หลวงพ่อพิงค์ขายไปแล้วแล้ว องค์นี้สมัยก่อนเขาส่งติดรางวัลเลยนะเจ้าของเขาอะแล้วก็พระนี่สององค์แล้วก็วัดระฆังองค์หนึ่ง
อืม อ๋อ
ซื้อบ้านเนี้ยซื้อห้าองค์หลวงพ่อพิงค์ขายไปแล้ววัดระฆังขายไปแล้วก็เหลือนี่ไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยเพราะนี่นี่เขาประกวดหมดนะพระพวกนี้เนี่ยอย่างเงี้ยประกวดผมก็เก็บไว้
อืม อื
นี่ก็คือเป็นตำนานนี่นี่ตำนานของเสือ
ม เป็นของเสือ
นี่อ่านี่ เบี้ยต้องหลวงปู่รอดเนี่ย เสือหลวงพ่อปานหนุมานหลวงพ่อสุน
อ๋อเขามี
นี่ นี่เสือต้องหลวงพ่อปาน
อุ้ย
หนุมานหลวงพ่อนี่ปลายเขี้ยว
เห็นแค่นี้นี่
เออ
หลาย
เออ
หลายล้านนะ
เฮ้ย
หนึ่งในตำนาน ที่เขาห้อยกันไม่รู้เขี้ยวอะไรแต่อันเนี้ย เขี้ยวอย่างเงี้ยมาขายผมได้ แล้วไม่มีปัญหาด้วย
อืม
เอาเงินไปใช้ได้เลย
<laughs>
<laughs> เนี่ยนี่ปลายเขี้ยวปลายเขี้ยวอันนี้สวยมาก
ขอดูขอดู
ซื้อ มีคนมาซื้อขอซื้อ
ระวังร่วงนะ
อืมไม่ไม่ไม่
หลายล้านนั่นนะ
อันนี้คือเขี้ยวเหรอคะ
เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน
แล้วก็แกะเป็นเสือด้วย
ครับ
โอ
ก็เป็นเครื่องราง
้ โอ
เป็นเครื่องรางเครื่องรางก็มีเขาองค์เดียวละไม่ได้มีเยอะ
้ โอ้โอ้โอ้
มีไว้ดูเฉยๆ
โอ้มีไว้มีครับ
นี่ก็นี่ก็แบบไม่ใช่หรอกมีแต่ก่อนมีองค์หนึ่ง
<laughs> อือหือ
มีเป็นเขี้ยวจิ๋วเลยซึ่งแต่ก่อนอ้างยี่เขาเหน็บผมพวกคนจีนที่เยาวราชอ่ะ
ค่ะ
ที่ท่าเรือเขาเหน็บผมสมัยก่อนเขาจะ
ค่ะ
จะจะเชื่อหลวงพ่อปานมากเพราะหลวงพ่อปานเนี่ย เป็นพระที่เก่งองค์หนึ่งแล้วสมัยก่อนสมุทรปราการเนี่ยเสือมันเยอะพวกเสือป่าพวกเขี้ยวเสือเขาก็จะเอามาทำเสร็จแล้วก็
อืม อืม
ซื้อให้ลูก ให้ลูกสาวคนเล็กเนี่ยห้อยไว้ตอนนั้น
อืม
แล้วก็เลยแบบ ตอนนั้นเราก็ โดนเขา โกงไปเยอะก็ไม่มีเงินเอาลูกเอามาขายก็ขายของลูกไปอ่ะสองล้านตัวนั้นอ่ะสมัยก่อนซื้อมาสามแสนเอง
เรายังเคยถูกโกงเลยเหรอคะ
อ่าเขี้ยวเล็กอย่างเงี้ย
เรายังเคยถูกโกง
อย่างเรานี่เคยถูกโกงด้วยเหรอคะ
มี
โกงไปกี่ร้อยล้านคะพ่อ
ก็เยอะอยู่
อันนี้โกง
นี่ใหม่สะอาดมานะเนี่ยให้ไปไปให้ไปแถลงอยู่แต่
โกงโกงนี่คือโกงโกงในธุรกิจเหรออ๋อ
คือเอาพระไปอ่าเอาพระไปแหละตีเช็คไว้แล้วไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่เอาพาไปแล้ว
เนี่ยคือเราก็โลภเราก็โลภพระเราเยอะมากนะว่าก่อนในวงการเขาจะรู้ว่าผมเนี่ยพระเยอะ
อืม อืม
แต่ในวงการนี้ดีอย่างนะคนโกงอ่ะเป็นคนดี
เอ้า
อืมคนที่โดนโกงไม่ดี ไม่รู้ไปยังไงไม่รู้มันมันมันไม่รู้มันคิดกันยังไงไง
เออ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  เออเออนั่นน่ะสิ
แม่งคนมาโกงวงการพระแม่งดีแต่ไอคนที่
อืม ถูกโกง
ไอ้ที่เออถูกโกงไม่ดีผมก็งงไม่รู้ว่าแล้วไปอยู่ได้ไงสังคมนี้มันมันมันไม่ไม่ไหวอ่ะแล้วก็
ก็จะงง อื ม
อย่างงู้นอย่างงี้ให้ร้ายกันไปให้ร้ายกันมาไม่มีประโยชน์นะแล้วผมเลยคนพวกนี้แล้วผมไม่ได้สนใจแล้ว
อืม อืม อืมอืม
ผมเลยแล้วผม ไม่ไม่จำเป็นต้อง
ไม่ต้องอืมอืม
มาคลุกฝุ่นด้วยแล้วเราเลยเยอะนะ
อืมอืม
สังคมก็ช่วยมาเยอะแล้วเขารู้กันหมดแล้วในวงการ
จริงๆในวงการก็อืม
ตอนนี้เราก็มาทำของเราเองแล้วก็ได้ทำบุญได้เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรมทำไมถึงต้องไปสร้างวัดสร้างวาอารามเงินที่ได้จากพระคู่เดินจากได้จาก จากพระทั้งนั้น
อืมอืม
เราก็ไปทำกุศลต่อแล้วเราเหลือไว้ให้ครอบครัวกินใช้ไม่เดือดร้อนพอ
อืม
นี่
แล้วการที่เราไปช่วยเหลือคนเราก็เห็นอืม
เราต้อง เราต้องเสียสละ เสียสละอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็สำเร็จและแล้วคนเห็นชัดเจนเนี่ยการที่เล่นพระเนี่ยอยู่ในวงพระมาเนี่ย
อืม อืม
น่าจะสามสิบปีเนี่ย เอาเหอะเป็นที่รู้จักเลยล่ะมึงต้องรู้จักกูด้วยล่ะมึง หรือว่าบางคนอาจจะไม่ชอบนะก็เป็นเรื่องของมึงนะเอ
ไม่ใช่เรื่องของกู
อแล้วมึงไม่ถามกูแล้วกูชอบมึงไหมอ่ะไอ้ห่า
เออ เออมึงถามกูด้วย
เออคือเล่นให้มันชัดเจนอ่ะวงการพระมันก็จะสูงขึ้น
เออ
มึงจะเล่นกันอย่างบัวก่อนนะ
ได้
แบบคุมฝูงชนนะเอ้ยพระกูพระใครดูพระกูวะพระกูแท้
อืม
อย่างเงี้ย มึงจะเล่นกันยังไงอ่ะแล้วคนเชื่อถือเนี่ยคนเขาถึงไม่อยากเข้ามาวงการพระเขากลัวไง
อืม
กลัวอิทธิพลต่างๆกลัวพวกมึงขู่กูขายไปพระกูต้องแท้ใครดูเก๊ไม่ได้
นักเลงพระ นักเลงพระ
อย่างงี้ไม่ได้ถูกเปล่าสังคมมึงต้องยอมรับความเป็นจริงทำไมถึงเปิดสถาบันนี่นะยอมรับความจริงแล้วกูไม่สนด้วยพระหน้าไหนคือแท้ก็คือแท้ไม่แท้กูไม่รู้เรื่องคืนเงินไปเลย
อืม
มึงมีใบประกวดมามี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 หลักฐานมึง มึงไปเจออะไรมาแล้วแต่ว่าแท้มึงก็ยึดใบนั้นไว้แล้วกันใบกูจะเอากูก็คืนเงินไปอ่าก็มึงไม่เชื่อกูมาทำไมอ่ะกูไม่ได้บังคับอ่ะ
เออ เออ เออเออ
แต่ว่าเราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้วงการพระมันดีขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม
การที่คนมาทุกวันเนี่ยพระเนี่ยสมเด็จวัดระฆังจะซื้อกันห้าหกสิบล้านอ่ะมาออกใบเซอร์ที่เรา พอออกเสร็จปุ๊บจ่ายตังค์กันตรงนั้นน่ะลองคิดดูสิเพราะเขาเสียแค่ใบเซอร์เจ็ดร้อยบาท
อืม อืม
และตอนนี้มึงเป็นสมาชิกกูเก็บแค่สี่ร้อยเก้าสิบอีกถูกจะตายห่าไม่ได้มาหวังได้เงินตรงนี้แล้วรวยนะไม่ใช่
อืม
อยากทำให้คนสะสมพระ
แต่ครับพี่